สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้านพระกรุพระบูชากันอีกครั้งนะครับ วันนี้กลับมาพบกับ EP ที่ 14 ของช่องนะครับ วันนี้ได้นำเสนอพระอันดับหนึ่งของเมืองเพชรบูรณ์นะครับ เขาเรียกว่าพระร่วงปางเปิดโลก ซุ้มเรือนแก้วนะครับ กรุวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นพระ ต้องเรียนตามตรงว่าเป็นพระอันดับหนึ่งของเมืองนี้เลยนะครับ สมัยก่อนตอนที่เปิดกรุใหม่ๆนะครับ ให้บูชากันองค์ละ 250 บาท แต่สมัยก่อนนะครับ ทองประมาณบาทละ 600 นะครับ ถือว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เมื่อประมาณ 2540 เท่าที่เคยฟังผู้ใหญ่เล่ามานะครับ สวยๆ ราคาแตะถึงหลัก 100,000 บาทนะครับ สมัยนี้ราคาความนิยมค่อนข้างจะลดลงมานะครับ เพราะว่าคนสนใจพระกรุน้อยลงนะครับ แต่คุณค่าขององค์พระนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ราคานะครับพี่ๆ อยู่ที่ประวัติความเป็นมา แล้วก็ประวัติการสร้างต่างๆ ของวัดนี้มีค่อนข้างชัดเจนนะครับ เป็นวัดหลวงประจำเมืองเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ โอเค เข้าเนื้อหาของพระเครื่องนะครับ วันนี้พระกรุมหาธาตุเพชรบูรณ์นะครับ มีขึ้นด้วยกันหลายพิมพ์นะครับ มีทั้งพิมพ์นั่งซุ้มเรือนแก้ว พิมพ์เปิดโลกนะครับ แล้วก็มีพิมพ์ต่างๆ ที่มีความคล้ายคลึงกับทางจังหวัดสุโขทัยและอยุธยานะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันเลยคือเนื้อโลหะครับ แล้วก็คราบขี้กรุ เป็นสิ่งที่เราบ่งบอกได้เลยว่า พระโซนแบบนี้จะขึ้นที่เพชรบูรณ์ สุโขทัย อยุธยานะครับ แต่พิมพ์เนี้ยที่เป็นพิมพ์เปิดโลกซุ้มเรือนแก้วเนี่ยครับ จะมีขึ้นเฉพาะที่เพชรบูรณ์เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะพามาให้ดูสองแบบนะครับ ระหว่างแบบนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกเทไม่ตัดปีกเนี่ยครับ ไม่ตัดปีกคืออะไรเนี่ยครับ ปีกด้านนี้ที่ผมชี้ให้ดู อันนี้คือเรียกปีกพระเนี่ย ปีกด้านนี้จะกว้าง จะเทเนื้อเกินเห็นไหมครับ ส่วนอันตัดปีกตัดชิดนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะตัดสับเนื้อที่เกินออก แล้วสับเข้ารูป ถ้าเกิดเราเอาสององค์มาเทียบกันเราจะเห็น เห็นไหมครับ ขนาดองค์พระอาจจะเท่ากันครับ เห็นไหมผมวางซ้อนแบบเนี้ย เนี่ยวางซ้อนแบบนี้เราจะเห็นเลยทันทีว่าขนาดพิมพ์แม่พิมพ์มันเท่ากัน แต่ว่ามันมีเนื้อเกินจากแม่บล็อก เห็นไหมครับ คราบขี้กรุของกรุวัดมหาธาตุเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนใหญ่อะจะมีตะกันขี้กรุค่อนข้างหนานะครับ เท่าที่ผมสันนิษฐานเองนะครับ คือพระกรุเนี่ยอยู่ในที่ที่มีอากาศชื้นในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ และมีอากาศค่อนข้างเย็นนะครับทำให้พระที่อยู่ในกรุเนี่ยผ่านฝนค่อนข้างเยอะมากกว่าจังหวัดสุโขทัยและอยุธยานะครับ มีน้ำเข้าไปขังเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ได้ความชื้นแล้วก็ออกไซด์จากโลหะที่เทมาไม่เหมือนกับทางจังหวัดอยุธยาและสุโขทัยนะครับ สังเกตพระ สองเมืองที่ผมกล่าวมาเนี้ย พระจะค่อนข้างแก่ดีบุกและมีประหลอดขาวค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนพระพางเพชรบูรณ์เนี่ยจะออกแก่ตะกั่วขึ้นมานิดนึง แล้วก็จะมีคราบไข่ของตะกั่วนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เอามาให้พี่ๆดูเฉพาะพระแท้นะครับ ผมมีของเก๊ลอกเลียนแบบมาเทียบพิมพ์ให้กับพี่ๆดูว่า ไขข้อสงสัยพี่ๆเลยจากคอมเมนต์ ที่พี่ๆเคยถามกันมาว่าเล่นพระดูที่ตำหนิดูที่พิมพ์ อย่างเดียวไม่ได้ต้องดูความเก่าดูคราบไขโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาพระ ที่ถือว่าเก๊ได้ดีในระดับ A เลยนะครับมาเทียบกับของแท้ให้ดูว่าพิมพ์เขาทำได้ไหม คาบกุคาบไขทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะมาเทียบกันแต่ก่อนเข้าไปดูพระเก๊นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้พี่พิจารณาจากพระแท้ก่อนนะครับว่า พระแท้ดูอย่างไรเดี๋ยวผมเอาองค์สวยให้ดูก่อน สัดส่วนพิมพ์นะครับ ของพระกุเนี้ย ใบหน้าท่านเนี่ย ของเก๊ทำได้เหมือนนะครับ แต่ความมีมิติเนี่ยยังไงความนูนขององค์พระเนี่ย ใบหน้าเนี่ยจะนูนเห็นไหมครับเราตะแคงข้างแบบเนี้ยเราเห็นใบหน้าเนี่ยลอยออกมาเลย นูนกว่าหน้าอกเห็นไหมครับ มิติพิมพ์เนี่ยใบหน้าจะลอย แล้วส่วนใหญ่เนี่ยพระจะโดนที่ใบหน้าก่อนตลอดเลยเฉพาะพิมพ์นี้นะครับ และพิมพ์ของแท้นะครับสังเกตว่าคราบขี้กุเนี่ยจะแห้ง เป็นฝ้าธรรมชาติ ออกขาวปนน้ำตาลนะครับ เนื้อโลหะเนี่ยจะเป็นชิ้นค่อนข้างเหนียว ตัวแม่บล็อกเนี่ยแกะพิมพ์ได้สวยสดงดงามมีความอ่อนช้อยนะครับทั้งสังกติทั้งเส้นต่างๆ เห็นไหมครับ แม่พิมพ์มีความคมไหมครับเห็นไหมเวลาเทมาเนี่ย มันเป็นช่องสามเหลี่ยมเนี่ยข้าวหลามตัดเนี่ยคมหมดเลย ตัวนี้ก็เป็นเส้นคล้ายลูกศรชี้ขึ้นแต่นี่คือเขาแกะเป็นเสานะครับ พิมพ์เนี้ยปางเนี้ยนะครับเป็นศิลปะแบบสุโขทัยนะครับ ผสมผสานของช่างพื้นถิ่นนะครับ ผมพลิกดูด้านหลัง ด้านหลังสังเกตไหมครับคราบตรงนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่คือคราบขี้กุของเมืองพระเพชรบูรณ์ครับเนี่ย จะเป็นฝ้าแห้งๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เกาะคุมอยู่ทั่วบริเวณองค์พระนะครับ และพระพิมพ์ของทางเพชรบูรณ์นะสังเกตว่าเขาจะเทค่อนข้างหนา พระจะค่อนข้างแข็งแรง นี่ครับมีความหนาแข็งแรง อันนี้คือพระที่น่าจะอยู่บนช่วงบนของกุนะครับ คือไม่ได้รับน้ำขังบริเวณที่น้ำขังคือจะเป็นใต้กุนะครับ เห็นไหมครับมีความคมชัดลึกสวยงาม นี่เห็นไหมครับตัวนี้ก็คมชัด ผมให้ดูอีกองค์ องค์เนี้ยจะเป็นพระที่ สันนิษฐานว่าน่าจะจมอยู่ใต้กุนะครับมีการผุก่อน ของการโดนน้ำนะครับองค์ไหนที่โดนน้ำเยอะๆนะครับมักจะมีคราบหินปูนค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมตะแคงตรงนี้ให้ดูเนี่ย เห็นไหมครับว่าใบหน้าก็ลอยออกมาเหมือนกัน สังเกตสองใบหน้านะครับผมจะให้ดูสององค์ว่าใบหน้าเหมือนกันไหม นี่นะครับอันนี้คือพระพักตร์องค์แรกนะครับเห็นไหม จำลักษณะนะครับ แล้วก็ดูองค์นี้ เดี๋ยวผม จะคาภาพไว้ตรงนี้ค้างไว้ให้ดูนะครับ ดูแบบใกล้ๆ เห็นไหมครับว่าใบหน้า เหมือนกันครับ เราไล่มาดูตามจุดอื่นๆบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้อย่างนี้นี่ครับนี่คือ พระพักตร์อันนี้คือพระพักตร์อันนี้คือพระหัตถ์นะครับเห็นไหม อันนี้จะโดนคราบน้ำคราบหินปูน กัดกร่อนนะครับก็เลยทำให้เห็นรายละเอียดไม่ค่อยชัดนะครับเห็นไหม ด้านนี้นะครับ แล้วก็เรากลับมามองฝั่งขวามือองค์พระนะครับ นี่ครับ เส้นสายลายเส้นก็ยังคม พิมพ์ตารางนี่ตารางด้านล่างนะครับที่ช่วงฐานองค์พระ เห็นไหมครับเหมือนกันเลย แล้วคราบขี้กุเนี่ยเห็นไหมครับเหมือนกันเด๊ะเลย อันนี้จะแก่ ขี้กุนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ใต้กุนะครับเราพลิกด้านหลังนะครับด้านหลังของพระเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับพี่ เท่าที่ผมเคยซื้อพระเมืองเพชรบูรณ์มานะครับพิมพ์ปางเปิดโลกเนี่ยผมได้ผ่านมือของแท้จริงๆประมาณ4องค์ เคย ซื้อขายปั๊บวันเดียวขายองค์ที่1แล้วก็นี่องค์ที่2แล้วก็มี บิ่นตรงนี้องค์ที่3ตอนที่เล่นพระใหม่ๆเนี่ยแล้วรวมอีก2องค์นี้เป็น4องค์ เนี่ยครับค่าพี่กุเหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างทุกประการนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูในตำแหน่งขององค์ที่ตัดชิดนะครับ เนี่ยครับจะเป็นคราบฝ้า แห้งๆขาวๆ น้ำตาลน้ำตาล แต่ในกรณีนี้ผมอยากให้พี่ๆที่ศึกษาพระกุพระบูชาเนี่ย คำนึงไว้เสมอว่าพระเครื่องเนี่ยครับมันต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างรวมๆกันนะครับ ไม่ใช่ว่าพี่ดูแบบนี้เก่า แบบนี้แท้ แต่พิมพ์มันไม่ได้ยังไงก็ไม่แท้ครับ ถ้าพิมพ์ได้ความเก่าไม่ได้ มันก็ไม่แท้อยู่ดีครับพี่ ครับเวลาเล่นพระเนี่ย พิมพ์ต้องแท้เนื้อต้องได้ธรรมชาติต้องใช่นะครับพี่ แต่ถ้าเกิดว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งได้แต่อีกสองอย่างมันไม่ได้เนี่ย พระองค์นั้นก็ ไม่แท้นะครับพี่ พอเห็นคร่าวๆของพระแท้ไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองเทียบกับพระงานฝีมือให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ครั้งแรกที่เราเห็นเลย ใบหน้าเนี่ยค่อนข้างเหมือน แต่เราลองดูดีๆครับ นี่ครับ กระหนกตรงเนี้ย ข้างบนเนี่ยถึงพระพักตร์เขาจะทำเหมือนนะครับเนี่ย แต่กระหนกด้านบนเนี่ยไม่มีความเหมือนกันแล้วครับ ผมซูมให้ดูเลยนะ เนี่ยครับดูอันนี้เขาทำเป็นขีดขีดขีดเห็นไหมครับ แต่ดูอันนี้ครับเห็นไหมอันนี้เขามีการวาดชัดเจนวาดเป็นกระหนก เห็นไหมครับว่านี้เป็นขีดขีดขีด แต่พี่ดูใบหน้าเห็นไหม นี่ใบหน้าทำได้ใกล้เคียงเลยครับเห็นไหม พระพักตร์ทำได้ลอยออกมาใกล้เคียงแต่ความลึกก็ไม่เท่าของแท้ครับเห็นไหม เห็นไหม ของแท้ลอยออกมามีมิติไหมครับ เนี่ยมีมิติกว่ากันเลยครับเห็นไหม เนี่ย ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย ผมเทียบให้ดูกระหนกแบบนี้ จุดที่หนึ่งก่อนนี่ ถ้าเราได้เห็นของแท้ของเก๊มาเทียบกันนะเราจะรู้เลยแล้วดูออกทันทีครับ ว่าพระกุจริงๆแล้วไม่ได้ยากอย่างที่พี่ๆคิดนะครับ แค่เรายังไม่เคยเห็นของแท้เท่านั้นเองครับ นี่ครับเนี่ยเบลอหมดเลยเนี่ยคมชัดครับ เส้นตรงเนี้ย จริงๆของแท้เนี่ยขึ้นเป็นเส้นแล้วหนาและคมเห็นไหมครับ แต่ของเก๊เนี่ยเขาพยายามจะถอดพิมพ์แต่ถอดมาแล้วมันไม่ติดพอถอดไม่ติดปั๊บเนี่ยเขาพยายามที่จะเซาะแม่พิมพ์ให้มันลึก เส้นมันก็เลยบางครับเนี่ยเห็นไหม ก็เลยบางไปหมดเลย จุดที่เห็นจากองค์นี้ที่สายตาครั้งแรกเห็นเลยคืออะไรครับนี่ สบงด้านขวามือองค์พระเนี่ยเห็นไหมครับถอดมาไม่ติดเนี่ยตรงเนี้ย นี่ของแท้จะติดนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าการทำพระเก๊คือเขาต้องถอดจากองค์จริงนะครับ ไปทำพระเก๊ ซึ่งบางครั้งเนี่ยตำหนิการถอดมันไม่ติดครับเห็นไหมไม่ติด เห็นความเป็นไม่เป็นธรรมชาติของไขของอะไรเนี่ยครับไม่เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ พลิกมาด้านหลัง พระกุเนี่ย ถึงเขาทำหน้าได้ก็จริงนะครับ มีบางองค์นะครับทำหน้าได้เหมือนมากแต่หลังก็ยังตายอยู่ดีนะครับ เห็นด้านหลังไหมครับ ลายผ้าเนี่ยเขาพยายามจะเลียนแบบของโบราณ แต่เขากดมาเนี่ยลายผ้ามันไม่ได้ครับเดี๋ยวผมให้ดูลายผ้าของแท้กับของเก๊นะครับ เนี่ยคือลายผ้าของเก๊ที่เขาพยายามจะลอกเลียนแบบครับ ส่วนเนี้ย เป็นลายผ้าของแท้ เห็นไหมครับว่าลายผ้าคนละเบอร์กันเลย เนี่ยพระกุอ่ะทำไมเราไปเห็นวางตามแผงอ่ะ เราเห็นพิมพ์ได้ใช่ไหม แล้วเราก็หยิบขึ้นมาพลิกหน้าพลิกหลังแล้วก็วาง เชื่อไหมว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยตัวผมเองก็เป็น แล้วบางทีไปทำในการซื้อพระที่เดินไปดูแผงคนอื่นเงี้ย เราหยิบขึ้นมาพลิกหน้าหลังปั๊บวาง มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งเขาจะบอกว่าเฮ้ยแม่งเก่งว่ะแม่งดูพระแบบกล้องไม่ต้องส่อง ไม่ใช่ครับคือหลังไม่ได้ก็ไม่ต้องส่องแล้วอ่ะพี่การส่องพระของคนเล่นพระกุเนี่ยคือดูความเป็นธรรมชาติความเดิมของพระ มีการไล่ว่าพระองค์นี้มีการอุดซ่อมแต่งอะไรมาหรือเปล่า แต่จริงๆพระกุอะพระแท้นะพี่หยิบขึ้นมาเนี่ยดูหน้าหลัง เราสามารถบ่งบอกได้ 90% เลยนะพี่ อ่ะผมวางเรียงให้ดู3องค์ถ้าเกิดท่านไปเดินเจอเนี่ยอ่ะ ท่านไปเดินเจอ แต่ท่านได้ความรู้จากคลิปเนี้ยท่านอาจจะแยกออกทันทีแล้วเนี่ยว่าอันนี้มันเก๊นะเพราะว่าท่านดูคลิปอยู่ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าผมทำ Q&A หรือว่าทำโพสต์ที่ใน YouTube ให้พี่ๆเลือกว่าไหนแท้เก๊ตั้งแต่ท่านยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะผมว่าก็อาจจะ ยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีความรู้นะครับ วันนี้ก็ได้นำความรู้เกี่ยวกับพระกุเมืองเพชรบูรณ์นะครับมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับ หากมีโอกาสผมได้พิมพ์อื่นมาผมก็จะมาบันทึกวิดีโอลง YouTube ให้พี่ๆได้รับชมกันอีกครั้งนะครับส่วนประวัติที่มาและความเป็นมานะครับ ผมจะทำคลิปเสริมให้ใน EP หน้านะครับ ว่าขึ้นกุมีพิมพ์อะไรบ้างแล้วผมก็จะเปิดหนังสือไล่ให้พี่ๆดูนะครับว่ามีพิมพ์อะไรบ้างในกุนี้นะครับ วันนี้ก็หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับทำให้ท่านได้ความรู้เพิ่มเติมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับตอนนี้ช่องเราขาดอีก29 Subscribe จะก้าวเข้าสู่ 1,000 ซับแรกนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆที่คอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ